ครับอือโดดขึ้นครับคุณคัตเตอร์ครับสวัสดีครับอือโดดขึยนโดดขึ้นมาสีเชือกครับคุณพอเต้แมนยันครับมาสีเชือกฟังน้ำฝนแล้วก็โดโดไทยไทยแล้วก็ฟังนวลจันทร์ครับผมสีเชือกครับ ครับสวัสดีครับไทยๆก็มาเร็วครับวันนี้มาเร็วครับขอบคุณมากครับผลไม้แปดถุงเชือกละสองถุงครับขอบคุณมากมากครับพอเตรียมมาเนี่ยในฟาร์มครับขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเชือกเอ๊ะ

đây, cái <laughs> đây, cái này sẽ cài vào cái bồn nước này, cái bồn nước à, bồn nước này, ô, một, một, Ah, có cuộc vòng phót aí, manhã đẹp vào xóm tên vòng phút, manhã nó càng là lái. Tân càng, tân tân càng, mãi xíu tân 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 You.

Oh

i mm -hmm. Terima kasih telah menonton! อยากมีเรื่องบ้างเนี่ยโอ้แล้วจอเลย ครับครับครับตัวทีครับมาแล้วหกเชือกทั้งหมดหกเชือกแล้วครับคนคนเข้ามาอีกสองเชือกกับเจี๊ยพัทิพย์ครับผมเป็นหกเชือกครับผมสวัสดีครับผม เวมะลเนาะ้วยขอยนีครับผมันีครับคุณพ่อคุณแม่ครับผมเถ่อครับมาแล้วเท,ท่อเครับเถไ่ยเต๋ครับคุณแม่โอ้ครับผม 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10